สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาบอกกับคุณลูกค้าทุกท่านหรือเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ว่าณตอนนี้จูนเองเนี่ยได้เดินทางนะคะ จากบ้านมาตั้งแต่เช้าละวันนี้อาจจะดูหน้าโทรมๆนิดนึงเนาะเพราะว่าตื่นเต้นนะคะนอนไม่หลับเพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดตลาดนะคะที่ทางภาคใต้นะคะ แล้วตอนนี้เวลาประมาณ 6:30แล้วนะคะ เราได้ถึงสุราษฎร์แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้ไปเปิดตลาดที่เพชรบุรีมาแล้วนะคะ ก็เป็นร้านใหญ่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยู่แถวแถวเพชรบุรีนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เพราะว่าเราเนี่ยได้ลงชื่อร้านให้แล้วนะคะ คุณลีมนะคะ ติดต่อคุณลีมได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะตอนนี้เนี่ยคือมาอยู่ที่สุราษฎร์นะคะ ก็อยู่ที่ร้านขายยานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโปสเตอร์ของ JuneTrippleC นะคะ แล้วก็มีสินค้า JuneTrippleC อยู่ในร้านแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยลูกค้าทุกท่านเนี่ยก็สามารถนะคะมาหาซื้อได้เลยที่ร้านขายยาคุณ ชลเกษมนะคะ ตอนนี้แล้วก็เนี่ยวันนี้นะคะอาจจะดึกเลยก็จะตีขึ้นไปที่หาดใหญ่อ้อแล้วยังมีอีกร้านหนึ่งนะคะร้านลิชชี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปเปิดตลาดอีกร้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่ทำสุราษฎร์นะคะ แล้วเดี๋ยวในวันนี้อาจจะตีลงไปที่หาดใหญ่ แล้วก็อาจจะมีสินค้า JuneTrippleC เนี่ยอยู่ในตลาดกิมหยง หรืออาจจะ สงขลานะคะ อาจจะเป็นปัตตานีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ JuneTrippleC เนี่ยกะ ลุยเปิดตลาดเต็มที่เลยนะคะ เพื่อที่ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยู่แถวทางภาคใต้นะคะ ได้พบเจอกับสินค้า JuneTrippleC แล้วอาจจะต่อไปโซนต่อไปเราอาจจะขึ้นทางเชียงใหม่นะคะ ลูกค้าที่อยู่ทางเชียงใหม่ไม่ต้องเสียใจนะคะ หรือทุกๆภาคเลยนะคะ JuneTrippleC จะไปเปิดตลาดทุกที่ทุกที่คุณอยู่ทุกทางนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนนะคะ ที่อยู่ทางภาคต่างๆนะคะ ติดต่อทางจูนหรือทาง บริษัท JuneTrippleC ได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปที่หาดใหญ่ ขอบคุณค่ะ